จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมร้อยโทจตุพรประยุนเจริญครับ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่น หนึ่งทับหกสาม ครับ รหัส สองกหนึ่งหนึ่งสาม ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตรีหญิงนภาพรสิทธิเสนา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ ห้าทับหกแปด รหัส สองห้าคศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
ครับเราสองคนมาอยู่ที่วัดกู่แก้วครับ ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะที่แห่งนี้นะคะมีพระพุทธรูปโบราณนะคะ และโบราณวัตถุโบราณ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ไปดูกันครับ เชิญครับ นมัสการพระอาจารย์ครับ ท่านเจ้าอาวาสแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ ทราบนะครับว่า มีความเป็นมาจังใดแล้วก็มาอยู่วัดเฮานี่โดนปานใดแล้วครับ
โอ้มาอยู่วัดนี่สามสิบสี่สิบปีพุ่นล่ะเออก็มาอยู่ต่อตั้งอยู่น้ำหยันน้ำโยมน้ำพี่น้ำน้องอยู่นี่ล่ะ
ฉายาพระอาจารย์คือหยังครับผม
อ่า อ่าเรียกว่าพระผู้กันตาศิลาพิลักษ์
พระผู้กันตะศิลาภิรักษ์ครับ
อ่า เออธรรมดาเฮาแต่กี้ก็เป็นพระอธิการ
ครับผม
พระอธิการสุกัน
ครับ
กันเตา สีโล
อยู่วัดเฮาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีแล้ว
เออ
อ่าสิ่งที่โบราณวัตถุหยังต่างๆเนี่ย
ก็เห็นน้ำหยันน้ำโยมอยู่นี่ล่ะหาเพิ่นให้ญาติเขาบ่เคยได้
ตั้งแต่มาอยู่ตอนแรกก็บ่เห็น
เขาบ่เคยเห็นเนาะบ่เพิ่นบ่ทันมาเฮ็ดสร้างก็ยังเห็น
มาสร้างโบสถ์จังสิเห็น
สำหรับผมเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านเพียปูครับชื่อนายคำจันทวีทรัพย์ ปัจจุบันนี้ก็เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเพียปูหนองเรือ ก็คันเว้าว่าจักหน่อยก็เป็นทายกวัดก็ว่าได้เนาะ มีความ เรียนรู้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นอดีตสมาชิกสภาเทศบาลณปัจจุบันนี้ก็ เฮ็ดงานทางการเกษตรก็ดูแลเบิ่งแยง ความเป็นอยู่ของบ้านของวัดของโรงเรียนร่วมกันมาโดยตลอดครับ ก็ถือว่าได้ช่วยเหลือเกื้อกูล วางแผนผังในการ สร้างวัดกู่แก้วคันหลับตาขึ้นไปสัก ประมาณยี่สิบปีขึ้นหลังนี่บริเวณนี้สิบ่เป็นจังซี่เพราะว่า ในช่วงปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ก็ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผมก็ มีมติร่วมกันในการสร้าง โบสถ์หลังนี้นะครับสร้างโบสถ์หลังนี้
อืมสังโบสถ์
ตอนแรกก็คิดว่าสิเฮ็ดน้อยๆเฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็เลยมาขุดวางฐานราก
ครับ
พอวางฐานรากปุ๊บก็เลยพ้อพุทธรูปโบราณวัตถุต่างๆที่มีณปัจจุบันนี้ก็คือทะเบียนนี่ครับทะเบียนอยู่นี่สามร้อยสามสิบสามรายการครับนี่
ครับ
มีก็รวมถึงหลวงปู่กู่แก้วนำ แล้วก็ตอนนี้ มาถึงมื้อนี้ เมื่อประมาณสัก สองปีสามปีขึ้นหลังนี่ก็ได้ได้ได้ร่วมกันเฮ็ด อาคารหลังนี้อาคารหลังนี้ตั้งใจไว้ว่าจะเฮ็ด พิพิธภัณฑ์ นำพระพุทธรูปที่เฮาเก็บไว้เอามาประดิษฐานไว้นี้
ครับ
ในความคิดเฮ็ดการกระทำเนาะบางเทื่อมันก็อาจจะบ่สมดุลกับ อีกหลายคนเพิ่นก็เลยมาเบิ่ง เพิ่นก็เลยเชิญ คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วแล้วเพราะว่ามันสิมี อธิการบดี เป็นรองเป็นรองผู้อำนวยการเนาะ เพราะบ้านเกิดเพิ่นอยู่นี่เพิ่นเลยมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วแล้วเพิ่นก็เลยว่า
ครับ ครับ
เฮาน่าจะเฮ็ดให้ดีกว่านี้ว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดให้งานอยู่นี่ชะงักไปนะครับจริงๆแล้วเฮาก็มีทุนพอสิเฮ็ดได้อยู่มีเงินในบัญชี สองสาม ล้านอยู่ในขณะนี้สามารถสิเฮ็ดได้แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นบอกว่าเอาเอาไว้ก่อนให้ผมเฮ็ดเรื่องที่สิ
ครับ
พัฒนาวัดกู่แก้วนำพัฒนาบ้านเพียปูนำอำเภอไชยวานด้วยว่าซั่นเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
พร้อมกันนำในนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งโอกาสต่อไปเฮาก็สิได้เที่ยวชมเบิ่งแยงต่างๆว่ามีหยังแหน่ในสถานที่วัดกู่แก้วแห่งนี้ครับ
สิ่งสำคัญของวัดแห่งนี้ที่ถ้าผู้คนมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็คือจุดเด่น อยากให้ ท่านแนะนำอะค่ะ ว่ามีที่ไหนบ้าง
ครับ ถ้าจะเว้าถึง สิ่ง ที่เด่นอยู่ใน วัดกู่แก้วนี่เนาะก็แรกก็คือ หลวงปู่กู่แก้ว
ค่ะ
ซึ่งประดิษฐานอยู่ในวิหารอยู่ในอุโบสถหลังนี้ล่ะนะครับ แล้วก็มีโบราณวัตถุจำนวนสามร้อยสามสิบสองรายการเนาะพอนับรวมจากของหลวงปู่กู่แก้วนำ
ค่ะ
สิเป็นสามสิบสาม อยู่ใน ศาลาแต่ว่าตอนตอนนี้ ก็มีเป้าหมายที่สิทางผู้ใหญ่บ้านทางคณะกรรมการเพิ่นว่าจะเอามาขึ้นไว้ทางนี้ล่ะ ซึ่งเฮาก็สิได้เบิ่งว่าสถานที่เหมาะสมส่ำใดหาหามีโอกาสก็จะถ้าสมมุติว่าพี่น้องมาใหม่อยากมาเบิ่งมาชม เอ่อก็จะเห็นว่าเออต้องขึ้นทางซี่ ไป ไปอย่างนี้เฮ็ดในการเฮ็ดนี่ ในการเฮ็ดในการดำเนินการครั้งแรกทางคณะกรรมการมีมติว่าข้างล่างนี่ก็สิเป็นสถานที่ ที่คนมามากราบหลวงปู่กราบนั่นแล้วก็มานั่งข้างล่างพักผ่อน
พักผ่อน
บรรยากาศดีแล้วหากมีการมีงานเนาะเดี๋ยวคันเว้าเรื่องงานนี่ก็สิเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สิสิกล่าวถึงว่าเป็นไฮไลท์ของของอำเภอไชยวานก็ว่าได้
ก็คือบุญประเพณี
ที่ บุญประเพณีสงกูนะครับ
สงปู่วันที่เท่าใดครับ
สงกูเอ่อวันวันสิบ่เป็นวันที่จะเป็นตรงกับวันขึ้นสิบสองค่ำสิบสามค่ำสิบสี่ค่ำและสิบห้าค่ำเดือนหกทุกปี
เดือนใดประมาณใด เดือนหก
หก
เดือนหกครับ
อ๋อครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้พี่คำจันทร์นะคะพาไปดูองค์หลวงปู่กู่แก้วนะคะว่าจะเป็นรูปแบบใดนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนโบสถ์ค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
ขึ้นบนโบสถ์เลยครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าอุโบสถแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปกราบหลวงปู่กู่แก้วกันค่ะ
ตามกันมาเลยครับผมเชิญครับเชิญครับ
ครับครับเชิญเชิญเลยครับเชิญครับ
ตรงนี้ มีประวัติความเป็นมาป่ะครับพี่
ประวัติความเป็นมาของ ประวัติหลวงปู่กู่แก้ว ค้นพบผมจะบอกคร่าวๆเนาะก็ตามปริศนาลายแท่งที่ว่าเพียปูเพียโฮมกุดล่มลานตีหินเปเปเป็นตาบักลุกเอาไปซุกไว้อยู่ดอนแค้นเงินทองอยู่หันสามแสนสี่หมื่นภายหาพ่อกินท่าน้ำเนี่ยมีพระธุดงค์องค์หนึ่ง มาปักกดอยู่ในบริเวณนี้แหละซึ่งเป็นป่าดงดิบป่าไม้เต็มผู้ใดเขามาอยู่ในนี้สิบบสิบว่าใคร
ครับ
มีชีวิตรอดออกไป
อ่า
มีพระธุดงค์ซื้อพระอาจารย์อุ้ม
ครับ
พระอาจารย์อุ้มนี่มาตั้งกฎอยู่นี่ พ่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันเพ็ญเดือนหกมีประมาณบ่ายสองโมงมีฟ้าฝนสุลตกฟ้าเหลี่ยมฟ้าผ่ายางแห้ง
ครับ
เสร็จแล้ว ก็มีฟ้าผ่าเปี้ยงลงมา ทั้งทั้งพุ่นแต่เป็นออกเนาะทั้งมีแต่เป็นตก
ครับ
บ่ายบ่ายสองโมงสามโมงจะเป็น แดดดิซองหลอดออกมาหลังจากฝนตกเศร้า
ครับ
ฟ้าผ่าแล้วแล้ว อยู่จอมปลวกที่เพิ่นนั่งอยู่ต้นนาใกล้ๆน่ะ ก็เห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ซึ่งเป็นเศียรเป็นเกศแก้ว
ครับ
แสงกระทบกับเกศแก้วของหลวงปู่กู่แก้วนี่แหละนะครับก็เฮ็ดให้เพิ่นได้เห็นว่าโอ้ พระพุทธรูปตัวนี้บ่มันจอมปลวกธรรมดาตัวนี้
ครับ
เพิ่นก็เลยหันเข้ามากราบกราบแล้วก็เลยอธิษฐานว่าจะบูรณะปฏิสังขรณ์ขอให้ ผู้ข้าและพี่น้องที่อยู่นี่อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งเด้อก็เลยเป็นกำเนิดของพระพุทธรูป
อืม
ปางม่านวิชัยชื่อหลวงปู่กู่แก้วปัจจุบันนี้ครับ
ครับซึ่งซึ่งเป็นองค์อยู่ข้างหลังเฮาเนี่ยเนาะ
ครับเป็นองค์ครับเป็นองค์ซึ่งหลังเฮา ก็สิมีพระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อยอีกหลาย หลายองค์ ซึ่ง เพิ่นเอาขึ้นเอาขึ้นมาได้นี่ ประมาณยี่สิบหกองค์
แต่บ่รู้ว่าผู้ใดสร้างกันบ่ครับ
บ่รู้ว่าผู้ใดสร้างเพราะว่า เป็นข้อหนึ่งที่ผมสังเกตว่า ในในวัดนี่ซึ่งผมคุกกี้ดูแลเบิ่งแยงมาหลายสิบปี บ่มีเอกสารหรือ คำเขียน หรือหยังหรือผมอ่านภาษาอื่นบ่ได้ก็บ่ฮู้แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่มีครับบ่มีการเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร
อืมบ่มีตัวบ่มีจารึกอักษรไว้
มีอันเดียวคือ เอ่อเป็น พุทธสีมาที่ผมบอกนี่แหละว่ามีเขียนไว้ว่ารอสอหนึ่ง
รอสอหนึ่ง
ครับมีเห็นอันเดียว
อันอันอันนั้นคือใบเสมา
ใบเสมาครับ
ใบเสมาซึ่ง
ซึ่งเป็นหินแต่ว่า
สลักว่ารอสอหนึ่งแต่ว่า
เท่านั้นเท่านั้น
ตอนนี้ก็หายสาบสูญไปแล้ว
หายสาบสูญไปแล้วครับพร้อมกับพระพุทธรูปเก่าๆยี่สิบหกองค์ก็ถูกลักขโมยไปหมดเป็นพระพุทธรูปสำริด ยี่สิบสี่องค์เป็นพระพุทธรูปทองคำสององค์
เท่าที่ผมเบิ่งลักษณะของการสร้างนะน่าจะเป็นลักษณะของศิลปะ อ่า ศิลปะแบบล้าน
ล้านช้าง
ล้านสร้าง
ครับก็มีมีคนคน
ครับคือทั้งทั้งอีสานเฮากับกับทางลาว
ครับ ครับ
ล้านสร้างก็คืออาณาจักรเดียวกัน
แมนครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่า
ก็ ความเห็นส่วนมากก็ทวารวดีล้านสร้างนี่แหละครับในทำนอง
ครับมันจะมีลพบุรีทรวาลวดีมาล้านช้างล้านนา
ครับ
ล้านนาก็ไปทางเหนือ
ครับ
อันนี้ศิลปะอาจจะเป็นทั้งล้านช้างเพราะอีสานบ้านเฮาก็จะเป็นลักษณะแต่ว่า
แมนครับ
เกศของเพิ่นเนี่ย เป็นแก้วถูกไหมครับ
เป็นแก้วครับที่ที่แรกๆนี่เป็นแก้วบ่เป็นอันอันนี้เฮ็ดใหม่ครับ
บ่บ่ได้เป็นหิน อ๋อ อ๋อเป็นแก้วนะหักไปแล้วแตกไปแล้ว
ครับ บ่เป็นแตกไปแล้วหายไปแล้ว
หายไปแล้วอ๋อ
ครับแต่ว่ากับปัจจุบันนี้เฮ็ดใหม่
ครับ
เฮ็ดใหม่มี เพิ่นเฮ็ดเกตไว้สี่เกตซึ่งโดยความเมตตาของพระครูเมตตากิตติคุณรองเจ้าคณะจังหวัดสายธรรมยุตวัดป่าสันติกวาส
ครับ ครับ
เพิ่นมาเป็นเจ้าภาพในการสร้างเกต ซึ่งเป็นทองคำ เอ่อราคามูลค่าเกือบสองล้านพุ่นเด้เพิ่นเฮ็ดณมื้อนั้นณมื้อเฮ็ด
ครับครับ
ก็มารอมาหยังอยู่นี่ล่ะ
อืม
แล้วก็รออีกอื่นๆอีกอีกสามอันเป็นเป็น เป็นฤดูเนาะเพิ่นเอิ้นว่าฤดู
อืมครับ
ใส่เกตละสาม ละสามเดือนสิเปลี่ยนทีนึงหลังๆจากมาก็บ่บ่ค่อยเปลี่ยน
คล้ายๆกับคล้ายๆกับพระแก้วมรกต
ก็เป็นไป แม่นครับก็สิทำนองนั้น
ที่จะจะต้องเปลี่ยนเครื่องทรง
เอ่อ
ทุก
ในในการ
ทุกฤดู
ขุด ขุดค้นพบนี่โบราณวัตถุนี่ก็คือการนี่ละ ขุดอยู่ใต้ฐานเนี่ยตรงนี้ละ
ครับ
ตรงนี้จะเป็นโพรงอยู่เด้ครับ
ครับ
จะเป็นโพรงอยู่ในใต้นี่
ก็คือโพงที่ว่าเป็นโพงขุดนั่นแหละเป็น
แม่นครับเป็นโพรงพอจงไว้ตอนแรกผมคิดว่า
ขุดลงไป
สีสีสีใส่กระจกตรงนี้
ครับเพื่อให้เห็น
เราก็คนมานั่งนี่เพื่อให้ส่องลงไปเห็นแต่
แม่น
เสียงส่วนใหญ่เพิ่นบ่เห็นด้วย
เพราะ
เพิ่นว่าบ่รู้คือกันเพิ่นว่าเอาพุทธรูปลงไปของเก่าแล้วแล้วนี่ก็สิมาส่องไปท่านโน้นนั่นนี่ก็สิมีความตีความนั่นความนี่
ก็สิอยากได้
ก็สิทุกแนว เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาขึ้นมาเลย แล้วก็จังค่อยเฮ็ดหมองให้เพิ่นอยู่ดีๆว่าซั่น
อืมแต่ว่าข้างข้างข้างล่างนี่ก็ยังเป็นเป็นโพรงสำหรับที่ว่า
ก็ยังเป็นโพรงอยู่ ขับลงไปได้มีบันไดมีหยังลงไปได้อยู่
ลึกบ่ครับ
ก็น่าจะประมาณสักจากนี้ลงไปประมาณสัก สองเมตรหรือสามเมตร
อื
โพรงในในไต
ม เขาเขาบ่ลึกเนาะแต่ว่าตรงตรงนี้ก็เป็นถือว่าดอน
ถือว่าเป็นฐานเก่า ครับ
เป็นดอนเนาะ
ครับ
อันที่ที่ที่ว่าเมื่อกี้ที่ที่ในค่ำก่อนค่ำผญา
ครับ
ผญาไล่แท่งน่ะว่าดอนดอนนี่ก่อน
ครับ เพียปูเพียโฮมกุดล่มลานเตหินเปเปเป็นตาบกลุกเอาไปซุกไปอยู่ดอนแค้น
ดอนตาล ดอนแค้น
ครับมองนี่คือดอนแค้น
นี่ละดอนดอนแค้น
ครับดอนแค้น
ที่ที่แน่ๆที่เขาเห็นคือเขาเห็นพระพุทธรูปแล้วก็วัตถุโบราณ
ครับ
แต่เขายังไม่เห็นเงินแสน
ผมจะบอกให้ฟังอีกต่อไปว่าเงินเหล่านั้น
เออ
มันมาที่หลังเพราะว่าหลังจากขุดค้นได้พระพุทธรูปขึ้นมาปุ๊บ ก็สิมีคนมาเบิงได้มันมาเบิงก็มาบริจาคมาประทานมาอย่างนั้นนี่นี่ โบสถ์หลังนี้เฮ็ดยี่สิบล้านครับ
อื
ก็ใส่เงินก็จากนี้ละจากการเงิน
ม การบริจาคเท่านั้นหรอ
การบริจาคนอกจากนั้นก็มีเงินที่สิเฮ็ดปฏิสังขรณ์ประตูหัวต่างๆถมที่เฮ็ดหยังให้ดูแลดีขึ้น
เพราะว่า อืม เพราะว่าคนโบราณในสมัยอดีตอดีตตรงนี้เนาะมันก็เป็นป่าเป็นดงเนาะมันยังบ่มีที่คนอาศัยแล้วก็มันบ่ได้เป็นเมืองที่จะมีการค้าขายมีการ
ครับ ใช่ครับ
ไอ้ ทำ กิจกรรมอย่างมากมายมันก็แค่ดำรงชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นเพราะว่าเงินค้ำกำแก้วก็มันก็บ่เป็นเมืองท่าเมืองหยังมันก็อาจจะยากแต่จักหน่อยอาจจะหาบ่มีแต่ว่าหังด้วยความที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับกับชาวบ้านเนาะที่นับถือศาสนาพุทธ
ครับครับแม่นครับ ครับ ครับ
ซึ่งในอดีตก็น่าจะเป็นก่อน ไปหลายร้อยปีก็ส่วนใหญ่จะนับถือผี
ครับแม่นครับ
นับถือผีบัดที่นี่ก็จังพุทธศาสนาก็เข้ามาในประเทศไทย ก็เริ่มต้นขึ้นมาเรื่อยๆเนาะก็เริ่มมีการสร้างวัดสร้าง อย่างต่างๆเกิดขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นสำหรับสิ่งยึดเหนี่ยวของประชาชนทั่วๆไป
เอ่อใน
ที่นี่ผมถามอีกสักหน่อยนะครับว่า หลวงปู่กูแก้วเขาเนี่ย ที่สร้างจากหินทรายนะครับ
อันนี้บ่บ่แม่นครับเป็น สำริดครับ
อ๋อเป็นสำริด
สำริดครับ
รอ
ทองสำริดครับทองสำริด
ทอง สำริดรอ
อันที่ว่าหินทรายนี่คือพุทธโพธิ์ทองครับ
พระพุทธทองหินทราย
ครับ
โอ้องค์กูแก้วนี่เป็นสำริด
ครับ
ยอดเป็นแก้ว
ครับ
ยอดชัดเป็นแก้ว
แม่นครับ
โอ้ก็แสดงว่าวิทยาการก็ถ้าสำริดนี่ก็ ก็ถือว่ายุค หลังๆเลยเนี่ยนะครับ
แม่นครับ
หลังๆมา
ก็ เพิ่นให้ความเห็นว่า วัด สามวัดที่มีอยู่เพียบปูหนองเรือนี่เนาะ ก็คือวัด พระนอนที่ที่ปฏิฐานเก่าของพุทธโพธิ์ทองนี่เป็นวัดที่เฮ็ดก้อนหมู่ เป็นยุคแรก
ครับ
ต่อมาก็จะมาเป็นวัดนี้แล้วก็มีวัดนั้น
การจะมีพระหล่อสำริดได้นี่บ่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นจะต้องมีผู้มีเอ่อ
แม่นครับ มีเจ้าเมืองมีหยัง
มีเจ้าเมืองใหญ่แล้วก็มีลงทุนมีเงินทุนพอที่จะได้หล่อได้มีบล็อกมีแบบมีพิมพ์บ่ธรรมดา
แม่นครับ
คนสมัยก่อน
คำว่าเพีย ก็หมายถึงหัวเมืองครับ
ครับ
ผมผมถามทั้งทั้ง ทั้ง วัฒนธรรมเนาะเพิ่นก็บอกว่าคำว่าเพียคือหัวเมืองหัวเมืองแปลว่าหัวเมืองว่าซั่น
เพียแปลว่าหัวเมือง
ก็สิน่าจะเป็นเมืองเพราะว่า โน่นโน่นที่ต่อไปหันนะครับมันสิมี ไทบ้านไปขุดได้เครื่องกษัตริย์เครื่องต่างๆหอกดาบนั่นนี่หลายอยู่แน่
อืม เดี๋ยวพี่คำจันจะพาไปดูพื้นที่ที่ ขุดพบ หลวงพ่อหลวงปู่กู่แก้วนะครับว่าเป็นยังไงครับยังมีร่องรอยการขุดอยู่นะครับเชิญครับ เราจะอ้อมมาทางด้านด้านหลังของ อันนี้เขาเรียกว่าพระประธานเนาะครับครับผม อาจจะแคบนิดนึงนะครับ
ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับเข้าไปได้ ก็จะมีโพรงมีบันไดขึ้นลงแต่ตอนนี้ล็อกประตูให้อยู่
อ๋อมีประตู อ๋อนี่เป็นประตูช่องทางลับนะครับ ที่แบบว่าขังใต้ฐาน
ครับ
ใต้ฐานปฏิฐานพระพุทธรูปเพราะเนี่ย
ครับ
ลึกลงไป
ลึกลงไปประมาณสักสองสามเมตรนะครับ
ที่เราขุด ขุดพบวัตถุโบราณ
ครับต่อไปเราจะไปดู พระพุทธรูปที่เป็นโบราณวัตถุที่เก็บไว้ บนศาลา
ครับ
ครับเรียนเชิญครับโบราณวัตถุที่นอกเหนือจากหลวงปู่กู่แก้ว
ครับ
ก็จะเก็บไว้ในนี้
ครับ
สามร้อยสามสิบสองรายการ ทั้งหมดอยู่ในนี้ครับ
ครับอ่าก็
ครับ ครับก็จะให้เจ้าหน้าที่มันเปิด ให้ให้ส้มครับเส้นครับ
ครับผม
องค์เล็กองค์น้อยแม่นหมดครับเพิ่นนี่ขึ้นทะเบียนทองคำเนี่ยบุบุทอง
อ๋อ เอาทอง
บุทอง บุเงินบุทองสำริดทางนี้แม่นหมดครับนี่นี่ตู้
อ๋อเป็นพระพุทธรูปโบราณ
ครับ แต่ทั้งทั้งจังโมแมนเป็นเฮ็ดไม้กับมาวางไว้นำกัน
ครับ ข้างในนี่ข้างในลึกๆนี่ก็แม่นแต่ว่า
แม่นครับแม่นหมด
แต่ว่าบ่ทันได้เป็นไอ้วัด
เป็นพระพุทธรูปที่มาจากเดียวกันกับพุทธบัวทองครับ
อืม
ลักษณะอันนี้ อันนี้ก็ใช่หมดเด่น
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเวลามีมีงาน นี่ใช่หมดไหหม้อต่างๆก็ขุดได้จาก จากฐาน
อืมครับ
ไปขุดได้น้ำบ้าน
แมนอันนี้ขุดได้ในนี่ครับ
อยู่ใต้ฐานพระ
แมนครับแมนครับ
มีตั้งไหโบราณโบราณโอ้ครับ เยอะเยอะมากนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ายังยังไม่ได้จัด ให้เป็นระเบียบ นะครับ ยังไม่ได้เอาขึ้นพิพิธภัณฑ์อันนี้คือเก็บรวบรวมไว้ณที่ใดที่หนึ่งก่อน มีทั้งสำริดมีทั้งหินทราย ของเก่าโบราณ
<laughs> มันหมอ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 ให้ให้ถ้วยๆซ้ำๆแม่นบ่เด่น เป็นบ่แม่นพุทธรูปอย่างเดียวมีหม้อไหถ้วยซ้ำ
อยู่อยู่อยู่ไสบ้างครับ
ข้างล่างนี่ครับ
อืม
ถ้วย
นี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่าง
ในใน มีถ้วย
ข้างล่างซะครับ
สำริดโบราณโบราณพร้อม
เปิดแฟลชซูมไหมเปิดแฟลชได้ไหม ลอง เข้าไหม เออน่ะ
อืม
นี่แล้วก็พระทางนี้
ในในใน นี่หยัง
ต้องบุญได้ไปปุ่น
บ้านเพียปูเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ มีประวัติความเป็นมายาวนานนับพันปี เป็นดินแดนแห่งอารยธรรมที่ล้ำค่า จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดพบ เช่น เครื่องปั้นดินเผาลายเชือกทาบ ซึ่งมีอายุราว ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน ปี ถือเป็นยุคที่ยังไม่มีการใช้สีเขียนลวดลาย นอกจากนี้ยังพบหินศิลาแลงอยู่บนต้นไม้ใหญ่ สันนิษฐานว่าคนในยุคนั้นยังไม่มีศาสนา จึงนำหินขึ้นไปไว้ที่สูง เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อดั้งเดิม บ้านเพียปูยังมีดินเหนียวสีดำ คุณภาพดี เหมาะสำหรับทำเครื่องปั้นดินเผา สันนิษฐานว่าอาจเป็นแหล่งผลิตเครื่องปั้นดินเผาในยุคนั้น บริเวณนี้เรียกว่า โนนหนองกี่ คำว่ากี่ ในภาษาอีสาน หมายถึง เผา นอกจากนี้ที่บริเวณหนองสนม ยังพบเครื่องปั้นดินเผาที่มีลักษณะคล้ายหม้อ หลายบ้านเชียงอีกด้วย เมื่อมีการขุดค้นเพิ่มเติม พบทั้งภาชนะ เครื่องมือ เครื่องประดับ และอาวุธที่ทำจากสำริด รวมถึงวัตถุแก้วโบราณมากมาย สิ่งเหล่านี้ยืนยันว่าบ้านเพียปู คือแหล่งอารยธรรมเก่าแก่แห่งหนึ่งของภาคอีสาน ตำนานท้องถิ่นเล่าว่า พระยาขอม เคยนำไพร่พลและทรัพย์สมบัติจำนวนมาก มุ่งหน้าไปสร้างพระธาตุพนม แต่เมื่อมาถึงบริเวณนี้ ได้เกิดพายุหมุนรุนแรงและโรคระบาด ทำให้กองคาราวานล้มตายเป็นจำนวนมาก สิ่งของทั้งหมดจึงถูกทิ้งไว้ณที่แห่งนี้ บรรพบุรุษของชาวบ้านเพียปู เชื่อกันว่าอพยพมาจากหลายพื้นที่ในภาคอีสาน ตอนกลางและตอนล่าง เช่น นครสาเกต ศรีภูมิ และร้อยเอ็ด เพื่อหนีภัยสงครามและความแห้งแล้ง มุ่งหน้ามาหาแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์กว่าทางตอนเหนือ ในสมัยนั้น หัวเมืองต่างๆจะมีผู้นำเรียกว่า เพี้ยเมือง เป็นผู้ปกครองที่ได้รับแต่งตั้งจากเมืองใหญ่ เพี้ยปู ต่อมาการออกเสียงเพี้ยนไป กลายเป็น เพียปู ซึ่งเป็นชื่อที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ในสมัยรัชกาลที่ ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บ้านเพียปูถูกกำหนดเขตการปกครองอย่างเป็นทางการ มีอาณาเขตกว้างใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่บ้านหนองเรือ บ้านหนองแซง บ้านบ่อแก้ว และบ้านหนองแวงตาด ประวัติหลวงปู่กู่แก้ว หลวงปู่กู่แก้วเป็นพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัย สมัยทวาราวดี บางตำนานว่าเป็นสมัยล้านช้าง ขนาดหน้าตักกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร พระเกศมีลักษณะเป็นแก้วใส แวววาวคล้ายดอกบัวตูม ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่มีตำนานเล่าว่า พระยาขอมเคยนำกองคาราวานของมีค่ามาถึงบริเวณนี้ เกิดพายุใหญ่และโรคระบาด จึงทิ้งสมบัติไว้ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นที่ตั้งของวัดกู่แก้ว ตามตำนานจารึกระบุว่า เมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระอาจารย์อุ่ม พระธุดงค์จากภูลังกา จังหวัดนครพนม ได้ธุดงค์ตามลายแทงโบราณ จนมาถึงบริเวณนี้ และพบเศียรพระพุทธรูปเปล่งประกายอยู่ใต้จอมปลวก ท่านจึงอธิษฐานและอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่สมควร พร้อมกับชาวบ้านร่วมกันสร้างวัดขึ้น เดิมเรียกหลวงปู่เกศแก้ว ต่อมาเพี้ยนเสียงเป็น หลวงปู่กู่แก้ว คำว่ากู่ หมายถึง ซากโบราณสถาน หรือวิหารเก่าที่ไม่มีหลังคา ทุกปีในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า ชาวบ้านจะมาทำบุญส่งน้ำหลวงปู่ ถือเป็นประเพณีบุญสงกู่ที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน วัดกู่แก้ว ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่ หมู่ที่ แปด ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี ได้รับการตั้งวัดราวปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า และรับวิสุงคามสีมาในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีเนื้อที่ สี่ไร่ห้าสิบสี่ ตารางวา ห่างจากตัวจังหวัดอุดรธานีประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร วัดกู่แก้วถือเป็นวัดเก่าแก่ มีจารึกบนใบเสมาเล่าว่า พระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้ชักชวนชาวบ้านมาบูรณะวัดร้างในป่าดงดิบ ขุดพบพระพุทธรูปสำริด ศิลปะล้านช้าง ซึ่งก็คือหลวงปู่กู่แก้วในปัจจุบัน ต่อมา พระอาจารย์ซาลุนและพระอาจารย์รัศมี ได้สืบสานการบูรณะต่อเนื่อง สร้างศาลาการเปรียญ กุฏิ และวิหารปูน รวมทั้งมณฑปประดิษฐานหลวงปู่ ในการขุดฐานพระประธาน พบพระพุทธรูปสำริดขนาดต่างๆ รวมกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ องค์ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ระหว่างการรื้อวิหารเพื่อสร้างใหม่ ได้ขุดพบโบราณวัตถุเพิ่มเติมกว่า สามร้อย รายการ ทั้งพระพุทธรูปสำริด เครื่องเงินเครื่องทอง และหม้อดินเผาโบราณอีกด้วย รวมแล้วมีโบราณวัตถุที่ค้นพบทั้งสิ้น กว่า สามพันสองร้อยห้าสิบสาม รายการ กรมศิลปากรระบุว่าเป็นโบราณวัตถุจากหลายยุค ทั้งสมัยลพบุรี ทวาราวดี เชียงแสน ล้านช้าง และบ้านเชียง มีอายุระหว่าง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ปี สรุปปิดท้าย บ้านเพียปูและวัดกู่แก้ว จึงไม่ใช่เพียงถิ่นที่อยู่อาศัยของผู้คน แต่คือรากเหง้าทางวัฒนธรรมและศรัทธา ที่สืบทอดจากอดีตกว่าพันปี มาจนถึงวันนี้ เป็นหลักฐานสำคัญของความรุ่งเรืองทางอารยธรรม ศาสนา และวิถีชีวิตของชาวอีสาน ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ตลอดไป
เอา ซองสีไม่มีเขียนด้วย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน
ฮะ
ไม่หวัง
เอามีทุกยี่ยกเว้นยี่สิบสี่
นี่ทำทาลาบได้ลาบเลยนี่
บ่แม่นพี่เอาใส่ซอง
ฮะ อะไรนะ
พี่เอาใส่ใส่
เออดีมากเก็บไว้
เอา
ได้ได้
เบิดแล้ว
ปะ
เดี๋ยวฝ่าวของอีหลาหาท่านนี่เห็นอยู่
เอาอีหลาบ่ได้ขึ้นไปน้ำเจ้าอยู่นี่
ลงโอ้
มาท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับเราได้นำเสนอไปถึงวัตถุโบราณพระพุทธรูปโบราณและก็ศิลปะวัฒนธรรมนะครับความเป็นมาของชุมชนแห่งนี้นะครับที่บ้านเพียปู่ตำบลไชยวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีที่วัดกู่แก้วแห่งนี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากพวกเราได้ทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะ ส่วน อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
มีเหตุด่วนแจ้งได้
จิตอาสาพร้อมช่วยทันที
inbox มาที่เราหรือฮอตไลน์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ค่ะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ทุกชาติทุกศาสนา ร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์
เอาว่าเดียวเดียว
ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามีโครงการพระราชทานนามีสร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย